มะเร็งเป็นปัญหาทางสุขภาพที่สำคัญของโลก มีผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลกถึง สิบแปด ล้านคน โดยคาดการณ์ว่าอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้า ผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลกอาจเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบเก้า ล้านคน สำหรับประเทศไทย โรคมะเร็งคือสาเหตุการตายอันดับหนึ่งของคนไทยมาตลอด ยี่สิบ ปี แต่ละปีจะมีผู้ป่วยมะเร็งรายใหม่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน หรือ สี่ร้อย คนต่อวัน และเสียชีวิตปีละ แปดหมื่น คน หรือ สองร้อย คนต่อวัน และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกปี ที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุข ภายใต้การนำของนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้ผลักดันการดูแลรักษาโรคมะเร็งเข้าสู่ชุดสิทธิประโยชน์ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ และนำสู่การปฏิบัติที่เพิ่มขึ้นหลายประการ ได้แก่ การตรวจคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่และไส้ตรงด้วยการตรวจอุจจาระหากพบความผิดปกติสามารถตรวจคัดกรองต่อด้วยการส่องกล้องตรวจลำไส้โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย การตรวจคัดกรองมะเร็งเต้านมด้วยการตรวจหายีนผิดปกติในผู้ที่มีประวัติครอบครัวเป็นมะเร็งเต้านม และการคัดกรองรอยโรคเสี่ยงมะเร็งและมะเร็งช่องปาก นอกจากนี้ยังสนับสนุนให้มีการเปลี่ยนวิธีการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกให้ทันสมัย มีความไวและแม่นยำในการคัดกรองโรคสูงมากยิ่งขึ้นและเมื่อพบว่าเป็นโรคมะเร็งแล้ว ก็สามารถเข้าสู่การรักษาได้ทันที ลัดขั้นตอนการส่งต่อในระบบปกติ โดยไม่ต้องใช้ใบส่งตัว ตามนโยบายมะเร็งรักษาได้ทุกที่ เพราะการวินิจฉัยเร็วและรักษาเร็วเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยเพิ่มโอกาสรอดชีวิตของผู้ป่วย ตั้งแต่เริ่มโครงการจนถึงปัจจุบันมีผู้ป่วยใช้สิทธิมะเร็งรักษาได้ทุกที่แล้วกว่า สามแสนสองหมื่นห้าพัน คน หรือ สองล้านเก้าแสน ครั้งนอกจากนี้ยังมีการเพิ่มสิทธิประโยชน์ในการเข้าถึงยาและอุปกรณ์ที่จำเป็นในการวินิจฉัยและรักษาโรคมะเร็งอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทันกับเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว เช่น การตรวจวินิจฉัยด้วยเพทสแกน ยารักษาโรคมะเร็งชนิดใหม่ สารสกัดกัญชาเพื่อลดอาการข้างเคียงที่เกิดขึ้นระหว่างการรักษา การสนับสนุนอุปกรณ์ราคาแพง เช่น เครื่องฉายแสงให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศอีกด้วย กระทรวงสาธารณสุขพร้อมจะร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการแก้ปัญหา พัฒนาระบบบริการด้านโรคมะเร็ง สนับสนุนทั้งองค์ความรู้และตรวจสอบข้อเท็จจริง เพราะปัจจุบันที่มีการใช้สื่อโซเชียลมีเดียอย่างกว้างขวาง มีการแชร์ข้อมูลเท็จด้านโรคมะเร็งมากมาย โดยที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจก็ตาม ทำให้ผู้ป่วยที่ได้รับข้อมูลเท็จไปอาจตัดสินใจผิดพลาด ล่าช้าในการเข้ารับการรักษาอย่างเหมาะสม จนขาดโอกาสในการหายขาดได้ในที่สุด
วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ของทุกปีเป็นวันมะเร็งโลกนะครับ เรามีแนวทางร่วมกันทั่วโลก และในปีนี้เราจะร่วมกันส่งพลังเสียงและลงมือทำ โดยร่วมกันส่งผ่านกำลังใจให้กับผู้ป่วยโรคมะเร็ง และหยุดส่งต่อข้อมูลเท็จด้านโรคมะเร็ง อย่าให้ความปรารถนาดีของท่านกลายเป็นบาป คิดสักนิดก่อนแชร์ เพื่อให้ผู้ป่วยได้รับข้อมูลด้านโรคมะเร็งที่ถูกต้อง และได้รับการรักษาที่เหมาะสมนะครับ